มีเคสไหนที่อาจารย์รู้สึกว่า มันน่าหนักใจ
มีอยู่หลายเคสนะครับ แต่เคสที่หนักใจเนี่ย มีอยู่เคสหนึ่งนั่นก็คือพี่สลักจิตดวงจันทร์
พี่โอ
พี่โอ่งขอเล็กๆหน่อยฮะ
พี่โอ่ง ได้ครับใครหั่นครับทีมผมแน่ๆฮะ
อ่าให้ให้ นี่ <laughs> ทีมผมเนี่ยครับ <laughs> ทีมผมเนี่ยหั่น
เอาทีมอาจารย์ก็มีเหรอครับแบบนี้
มีครับมีอย่างนี้เลยครับนะ
แค่เจียวขิงให้ให้เหลืองเนี่ยก็แทบจะไม่เหมือนใครแล้วอร่อยแน่นะ
อร่อยครับอร่อยแน่นอน อร่อยลั่นทุ่งครับ
อร่อยลั่นทุ่ง อาหารบ้านเขาจะอร่อยเหมือนบ้านเราไหมอะ
สวัสดีนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในรายการอร่อยลั่นทุ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่เสียงดัง เราให้เกียรติสถานที่ อะไรล่ะ
แผนเรียบร้อยมากเลย
ขำอะไรผม
เปิดแบบเรียบร้อยจริงๆนะวันเนี้ยเพราะปกติเนี่ยรายการผมอะโบกเวกซึ่งไม่เหมาะกับ
อืม นะ อ่าฮะอ๋อ
สถานที่ตรงนี้
เอ่อ
สถานที่
เดี๋ยวครูบาอาจารย์จะสาปส่งเราเข้าจริง
จริงๆไม่ได้จริงๆแต่ตรงนี้ต้องยกเอาไว้เหนือหัวเหนือหิ้งจริงๆนะฮะคุณผู้ชม
จริงบางอย่างก็ต้อง ยกเว้นไว้
หวัดดีกันอีกครั้งดีกว่าหวัดดีอย่างเป็นทางการก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์
อาจารย์
สวัสดีครับ
โอเล่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคุณพ่อคุณ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสนะครับอย่างที่บอกเอาไว้ท่านก็ให้เกียรติบอกว่าพี่เอมาเลยนะครับเปิดบ้านต้อนรับอย่างเงี้ยเป็นประจำมันมีอีกหลายเรื่องเลยอะอยากคุยอะแต่ว่าก็คุยไปในรายการอาจารย์เยอะแล้ว
แม่ ครับ ครับ ฮะ อ่า ครับ
ในช่องนะครับแต่เนี่ยเขาอยากรู้
อยากรู้ครับอาจารย์
อืมครับ
ว่าตอนไปทัวร์ใช่ไหม
ใช่ เหมือนกับว่าอาจารย์เนี่ยไปจัดรายการของอาจารย์เนี่ยตามที่ตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
มีเคสไหนที่อาจารย์รู้สึกว่า มันน่าหนักใจ เพราะอะไรเหรอครับอาจารย์ผมอยากรู้
อืม จริงๆก็มีอยู่หลายเคสนะครับแต่เคสที่หนักใจเนี่ย มีอยู่เคสหนึ่งนั่นก็คือพี่สลักจิตดวงจันทร์
พี่โอ
พี่โอ่งใช่
พี่โอ๊ค ทำไม
พี่โอ่งเป็นอะไรที่แรงมากโดยโดยโดยส่วนตัวของวิญญาณพี่เอคุณมิก
อืม
ถ้าไปถึงเนี่ยปกติแล้วเนี่ยก็คุยเรื่องทำนายดวงชะตาทำนายอะไรแกไปเป็นปกติ พอไปเจอวัดวัดหนึ่ง มีอะไรบางอย่างเนี่ยเข้าแทรกแกแกไม่เข้าวัด
เอาเลือดมันเดี๋ยวนี้ที่ตัวมัน ถวายกูเดี๋ยวนี้ มึงทำได้หรือไม่ ถ้ามึงทำได้กูจะจบให้มัน เดี๋ยวนี้
ผมก็รู้เลยว่าเอาทำยังไงวะพี่โอ่งมาจากไหนไอ้ตัวนี้มาจากไหนอะไรยังไงบอกให้สงบก่อนแล้วถ้าอยากได้อะไรเนี่ย ค่อยมาว่ากันผมจะไม่สามารถที่จะตัดสินอะไรใครได้เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปปราบหรือว่าไล่เขาออกไป
ครับครับ
หรือจู่โจมเขาหรืออะไรเงี้ย สงบลงก่อนแล้วเดี๋ยวมีอะไรค่อยว่ากัน ให้ถวายพระป่าก่อนให้ถวายพระก่อนให้เรียบร้อย แล้วค่อยมาว่ากันเอาบุญกุศล รับให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาคุยกัน
ลงเชื่อว่านั่นมันมันเกิดจากแรงกรรมจริงๆเพราะว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่เราเป็นเนี่ยแม้กระทั่งในร่างกายของเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะบอกใครได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีอาการแบบไหนอะไรไงแต่พอมาเจออาจารย์แล้วอาจารย์ทักและอาจารย์บอกทั้งที่เรายังไม่ได้สัมผัสวันเดือนปีไม่ได้ดูมือยังไม่ได้แตะเพียงแค่เจอหน้ากันเท่านั้นเอง
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ทำกิจสงฆ์อะไรเสร็จเรียบร้อย อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าเลย นะเข้าร่างแก
กูจะฆ่ามันทุกภพทุกชาติ
ฆ่า ฆ่าคน ฆ่าคนไม่ผิดอ่ะ
กูจะฆ่า มัน
ไม่ได้ทำผิดไง แกบอกว่า มึงฆ่ากูเอาไว้
ฮะ
เขาบอกว่า
ใครฆ่า
พี่โอ่งเนี่ยมันฆ่าฆ่ากู
อ๋อ
อ๋อคือคนที่มาเนี่ยบอกว่าพี่โอ่งอะฆ่าเขา
เอาไว้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชาติเนี้ยกูจะต้องเฉือนมึงทีละชิ้น ที่เขาทำ
กูตัดในตัวมันหลายสิ่งอย่างกูตัดกูเถือนทุกอย่างมันทุกวันเนี่ยมันเหลือแค่ชีวิตเท่านั้นที่มันเหลืออยู่ตรงนั้นกูตัดมันหมดแล้ว
ฉะนั้นแล้วเนี่ยชาติเนี้ยกูจะต้องเฉือนมึงทีละชิ้นกว่ากูจะตาย มันทรมานขนาดไหนคำว่ามิตรสหายเนี่ย กูอะรักเขาเรียกประมาณว่ารักและจริงใจกับมึงขนาดเนี้ย แล้วมึงทำกับกูขนาดเนี้ยมันเป็นเพราะอะไร จะทำให้ชีวิตมึงนั้น อะไรอะคล้ายๆกับโดนโดนโดนใส่ร้ายโดนป้ายสีโดน
ไม่เจริญ
เออไม่เจริญโดนโดนให้คนเนี่ยชื่อเข้าใจมึงผิดไปหมดเลย
มึงรู้ไหม
ผมเข้าใจเขานะ
การปาดคอครั้งแรกมันมีใครหรอกที่ปาดแล้วตายเลย มันต้องปาดครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อให้เจ้านายมันเห็นว่ากูเลือดตกธรณีแล้ว ทั้งที่ชีพกูก็ยังไม่ขาดดิ้นแต่กูก็ต้องทำ
เอาไงดีวะเอาอย่างนี้ละกัน เอฟ ซี เราเนี่ยมีหลายคนเลยเนี่ยคนมาดูท่านมาเป็นพยานให้ท่านแล้วก็เห็นใจท่านนะไม่ได้เห็นใจพี่โอ่งนะ เอาอย่างนี้ให้หนึ่งร้อยคนเนี่ย เอาไหมเดี๋ยวจะบวชให้คือผมก็บอกว่าได้ได้ได้เดี๋ยวจะช่วยหาคนมาบวชอุทิศบุญกุศลให้ กูอโหสิกรรมกูอโหสิกรรม
อ๋อคือรับสิ่งนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
รับสิ่งนี้พออโหสิกรรมเสร็จก็โอ้โหกว่าจะได้ ก็พระก็ยะถาวาริวหาเป็นการอภัยทานัง ก็คืออภัยทานให้
ฮะ
เสร็จปุ๊บแกก็สลบสลาย ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า The Ghost Secret เนี่ยต้องจัดงานบวช นะครับอย่างน้อยเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยปีหนึ่งต้องบวชอยู่แล้วบวชพระทุกปีทุกปีทุกปี
ครับ
เป็นที่เป็นที่มาของเรื่องราวนั้น
โมทนาสาธุด้วยจริงๆนะมันบุญบุญใหญ่จริงๆนะคุณพ่อคุณแม่นี่คือเรื่องที่อาจารย์โอเล่เนี่ยนะครับได้สัมผัสมาอยู่ตลอดเวลานะครับนี่สาธุพ่อ
สาธุครับ อืม สาธุ
ขึ้นมาเลยนี่
โอเคครับ
พ่อแก่โจหลุย
อาจารย์ครับองค์นี้มีที่มาที่ไปยังไงครับถึงถึงได้ท่านมา
อ่า คือ คือที่ศรีวรยาลัยเนี่ยฮะพี่เอคุณมิตรปีหนึ่งเราจะจัดงานไหว้ครูเนี่ยด้วยกันสองครั้ง งานไหว้ครูครั้งครั้งแรกนะครับต้นปี
ฮะ
นะจะจัดช่วงฤดูหนาวเนี่ยฝนยังไม่ตกเนาะ
ครับ
เราก็จัดให้กับ พวกเบื้องหลังพวกเบื้องหน้าทั้งหลายที่อยู่ในในการถ่ายทำ
แวดวง อืม
นะครับก็มีการครอบเศียรครอบอะไร นะครั้งที่สองก็คือก่อนที่จะเข้าสู่ ฤดูร้อนนะครับเขาเรียกว่าบุญใจตะนะครับบุญใจตะหรือพิธีการไหว้ครูนะหรือเขาเรียกว่าวันใจตะ วันนั้นน่ะเป็นประเพณีมาทั้งหมดหกปีแล้วซึ่งเราชักนาค
ครับ
ชักนาคคือการกวนเกษียรสมุทร
ครับ
กวนเกษียณสมุทรเพราะว่าทุกครั้งที่ศรีวรยาลัยจะทำอะไรเนี่ยเราจะไม่ได้เรียกว่าวัตถุมงคลเลย
ฮะ
เราจะเรียกว่าพุทธศิลป์มงคล
ครับ
นะพุทธศิลป์มงคลแต่ละอย่างเกิดมาเนี่ยมันมีคุณค่าต่อแผ่นดินผมบอกเลยว่า มีคุณค่าต่อแผ่นดินเพราะสืบสานจากประวัติศาสตร์อย่างแท้จริง
อืม
ในงานชักนาคเนี่ยเราก็จะต้องอาศัยครูบาอาจารย์เหมือนกันนั่นก็คืออาจารย์แม่ตะวันยังเขียวสด
ครับ
ผู้เชิดหุ่นละครเล็ก
อืม
ในสมัยก่อนที่อาจารย์สาครยังเขียวสดหรือพ่อโจหลุยยังอยู่
ยังอยู่
นะครับท่านก็บอกว่าอาจารย์โอเล่นะให้รักษาเอาไว้นะโขนละครต่างๆแล้วละครเล็กอะไรประมาณนี้ ท่านก็มาให้ทุกปีแล้วก็ท่านก็มอบเศียรพ่อโจหลุยให้
อืม
นะครับแล้วก็
องค์นี้ได้มากี่ปีแล้วอาจารย์
เออเพิ่งจะได้ปีนี้เพราะอาศัยวิธีการปั้นอย่างยาก
ปีนี้ อ๋อครับ
นะฮะปั้นด้วยมือของสามีของแม่ แม่แม่ตะวัน
อืม
นะครับแล้วก็มีอย่างหนึ่งน่าจะเป็นตำราตำราของการไหว้ครู
อืม ครับ
นะครับแม่ตะวันนี้ก็มอบตำรานี้ก็มาให้ผมด้วยบอกว่าอาจารย์มีไหว้ครูยังไงกับพ่อเศียรพ่อโจหลุยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยไปกับอาจารย์โอเล่ ทุกครั้งจัดโขนจัดละครจัดอะไรขึ้นมาเนี่ยให้ใช้บทนี้นะ
อืม
ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็เป็นประเพณีมาก
ต้องบอกงี้นะว่าเวลาไหว้ครูเนี่ยเขาจะมีพิธีการแล้วก็จะมีองค์การที่เราจะต้องอ่านเป็นตำราซึ่งเขียนเอาไว้เนี่ยตำราเล่มนี้คุณรู้ไหมว่าเป็นตำราที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะเพราะว่าถ่ายทอดมา
ครับ
จากพ่อโจหลุยก่อนที่จะมาเป็นพ่อโจหลุยเนี่ยเขาก็ได้มามี
ก็มีก่อน
ใช่
ครูมา
อ๋อครับ
เขาก็จะเก็บกันมานะครับแล้วคนที่จะได้มาไม่ใช่ว่าเขาจะนึกให้ใครก็ให้ เขาต้องเห็นแล้วว่าบุคคลนี้รักษาได้สืบทอดได้อาจารย์ได้มา
ได้มาครับ
ขนลุกจังเลย
พอเอ่อตอนนั้นยังไม่ได้เสียงแม่ให้เล่มมาก่อน
ครับ
แม่แม่ตะวันให้เล่มมาบอกอาจารย์รักษาเอาไว้นะ
อืม
อ๋อแม่เดี๋ยวผมขอลอกขอจด
นั่นน่ะเกรงใจ
ขอจดเออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาไป ทำไปทำมาบอกเอาไปทั้งเล่มเลย
<laughs> อ่ายิ่งให้อืม
นะ ยื่นให้ตอนนี้ยังอยู่ที่ ที่หอพระอยู่ นะครับปีหนึ่งก็จะเอาออกมาอ่านอ่านเนี่ยอ่านองค์การอ่านอะไรเนี่ย ตำราเล่มนี้มีการผูกได้ได้ก่อนใช่ไหมไปอยู่ในหอใช่ป่ะ
ฮะ ฮะ
อืมจิ้งจกทักเลยไหมพี่เอ เห็นป่ะ ต่อไหมต่อไหมเอาต่อต่อไหม
เธอเธอทักฉันหมดเลยนะเนี่ย
ต่อไหม เออ
ไม่
บางอย่างเขากินไม่กินนะเขาเลือกกินนะบางอย่างด้วย
ใช่ครับมอง
เพราะเขาถือ เออ
อ่ะพอก่อน
อ่า เดี๋ยวก็ว่ากัน นะ
ไหนๆเรามาแล้วได้เจออาจารย์โอเล่แล้วก็ต้องขอรบกวนอาจารย์ถ้าให้อาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมครับว่าอย่างตัวผมน้องเป็นน้องชายของพี่เออะไรที่ผมต้องระมัดระวังในชีวิตหรือว่าอะไรที่ดีอยู่แล้วและอะไรที่ควรจะปรับปรุงแก้ไข
อืมครับผม ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของในเรื่องของคำว่าศิลปินเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยเป็นศิลปินอยู่แล้ว นะครับสืบสานงาน ไม่ใช่ว่าเล็กๆน้อยๆเลยนะ งานของโลกใบนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วหน้าที่ของพี่ที่ดีที่สุดคือเผยแพร่ให้ดีที่สุด และให้ความรู้อย่างตรงไปตรงมาให้ดีที่สุด รักษาจรรยาบรรณของศิลปินให้ดีที่สุด มีคำหนึ่งพี่เอเคยพูดอะไรนะ
ร้องสุดคำรำสุดแขน
ร้องสุดคำหนึ่ง นั่นแหละดีที่สุดเลย เพราะฉะนั้นนาตาลีลาเนี่ยเป็นของสูงฮะ เป็นของให้โลกใบนี้นั้นเคลื่อนไหวไป ให้จักรวาลนี้เคลื่อนไหวไปดัง องค์พระเป็นเจ้าคือพระศิวะนั้นนาตาลาชอยู่ตลอดเวลานะฮะ แล้วก็ไม่อยากให้ทิ้งเอาไว้ อยากให้พี่มีอะไรต้องสืบทอดให้กับ คนต่อคนรุ่นต่อรุ่น เพราะว่าพี่เอทุกวันนี้มันจะหายไปหมดแล้ว
ครับจริงครับ
มันจะหายไปหมดแล้วมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ ไม่มี
อาจารย์โอเล่ครับเนี่ยวันนี้เราทำรายการก็จริงนะ แต่คำสอนที่ออกมาจากปากของอาจารย์เนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่มีคุณค่าและมีประโยชน์จริงๆเหมือนสอนลูกสอนหลานบอกเขาเถอะครับคุณผู้ชมเพราะว่า
จริง
ลูกๆและหลานเราอะตอนนี้ถามจริงๆรู้จักลำตัดไหมรู้จักลิเกไหมรู้จักการแสดงของไทยๆเราไหมเด็กๆรุ่นใหม่จะไม่รู้จักแล้วลูก นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรให้สืบทอดแม้กระทั่งนิทานพื้นบ้านที่เราเล่ากันมาเมื่อก่อนก่อนจะนอนต้องนิทานกล่อมลูกเล่าให้ลูกฟังเล่าสืบทอดกันมาแต่ตอนนี้เด็กก็ไม่ต้องการฟังนิทานดูการ์ตูนดูอะไรต่ออะไรไปเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นพวกนี้มันทำให้เราฟุ้งได้
ครับ
อาจารย์พูดดีนะคะเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าต้องไม่ลืมว่ารากเราเป็นอย่างไรเง่าเราเป็นยังไง
โอ้ยวันนี้อร่อยลั่นทุ่งเราเปลี่ยนมูดแบบเปลี่ยนมูดเลยเพราะว่าเราก็ตามแขกรับเชิญตามอาจารย์โอเล่ แล้ววันนี้ก็ได้อะไรมากเลยอย่างผมเองอ่ะบางเรื่องเราก็ไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ฟังใช่ไหมพี่วันนี้ถือว่าคนที่ดูรายการเราได้ทั้งอาหารเดี๋ยวเราจะไปทำ
ครับ
ถูกป่ะแล้วก็ได้ทั้งความรู้ที่ได้คุยกับอาจารย์โอเล่ด้วย
นะ วันนี้นะเมนูที่จะลั่นทุ่งกันนะครับดูซิว่าจะเป็นเมนูอะไรไปอาจารย์
อืม
บอกพ่อแก่กันพ่อหนูไปกินข้าวก่อนนะ ขอประเดิมเริ่มเรื่อง เพื่อมิให้เปลือง เวลา อ่ะมาคุณผู้ชมจ๋าต้องบอกงี้นะครับว่าคุยกันจุใจแล้วแต่ข้างบนได้ความรู้เยอะแยะมากมายแล้วนะครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
ตอนนี้เมื่อที่แล้วเป็นไงมิตร
เมื่อที่แล้วเราทำอาหารแต่เราคุยเรื่องเจ็ดวันใช่ไหม
อ่า
คนดูดวงกันเพลินมาก วันนี้ก็เลยอยากเห็นอาจารย์โอเล่แบบในลุคของพ่อครัวแบบจริงจังแบบทำอาหารแบบหนักๆเลยครับอาจารย์ได้ไหมครับ
โอเค ครับผม
วันนี้ทำอะไรเมนู
อ่าผัดขิงครับผัดขิงโปรตีนเกษตรครับ
ผัด
ผัดขิง
นะ
ขิงโปรตีนเกษตรอาจารย์โอเล่
โปรตีนเกษตรอาจารย์โอเล่
ครับ
ฉันจะย้ำแล้วฉันจะขิงเธอยิ่งศักดิ์ ฉันจะขิงเธอ
<laughs> นะ
วันนั้นเธอทำผัดขิงเดี๋ยววันนี้เธอดูอาจารย์โอเล่บ้าง
นะ
นี่อาจารย์โอเล่นะเธอดูส่วนประกอบนะครับส่วนผสมนี่วันนี้มีอะไรบ้างครับอาจารย์
ครับก็เหมือนเดิมฮะ โปรตีนเกษตรนะครับผมแล้วก็พริกอ่อนเนาะแล้วก็
อ่า ฮะ ขิง
ขิงเห็ดหูหนู
ฮะต้นหอม
นะครับต้นหอมนะครับหอมหัวใหญ่
อืม
นะครับแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับน้ำมันพืชนะครับแล้วก็สามเกลอนะครับ
จ้ะ อ่า อืมเต้าเจี้ยว
แล้วก็เต้าเจี้ยวนะครับแล้วก็พริกนะพริกอันเนี้ยผมอ่ะจะ ใช้พริกพริกแห้ง
ฮะ
นะครับแล้วก็กระเทียมอันเนี้ยแหละนะครับแล้วก็พริกไทยด้วย
อืม
นะครับพริกแห้งพริกไทยกระเทียมนะครับ
อืม
โขลกกันนะครับจึงจึงได้อย่างนี้ออกมานะครับแล้วก็ใส่หอมลงไปด้วยนะคือน้ำพริกกะปิ
อันนี้
นะ
ฮะ
จริงเหรออาจารย์
มันจะทำให้จริงๆแล้วมันใส่กะปิด้วยในในเครื่องแกงแต่ผมจะแยกออกมาคือทำน้ำพริกกะปิต่างหาก
เฮ้ย น่าสนใจ
ต่างหาก
ต่างหาก
ผัดขิงใส่น้ำพริกกะปิด้วย
มันจะอีกรสชาติโบราณอีกแบบหนึ่งพี่เอ
มาเหนือด้วยเห็นไหมเออเป็นยังไงล่ะจ้าเหนือเมฆเลยจ้าต้องบอกอย่างนี้เห็นไหมแปลกมากผมนี่นะก็ทำรายการอาหารมาเยอะมากนะครับแต่ผัดขิงวันนี้ขอบอกเลยว่าเป็นเมนูมหัศจรรย์มากๆอ่ะขอชิมฝีมืออาจารย์โอเล่หน่อย
ครับ อ่า ได้ครับ
เชิญเลย
จัดเลยครับอาจารย์
ครับ
จัดมา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะขอเล็กๆหน่อยฮะ
ได้ครับใครหั่นครับทีมผมแน่ๆ
อ่าให้ให้ <laughs>
ไม่
อันเนี้ย
น่าจะ
น่าจะใช่ของอาจารย์แน่นอน
ฮะ
ทีมผมเนี่ยครับ
ฮะ
<laughs> ทีมผมเนี่ยหั่น
เอาทีมอาจารย์ก็มีเหรอครับแบบนี้
มีครับมีอย่างนี้เลยครับนะเอาแบบใช้ได้จริงอ่ะ
ใช่คุณ
ซอยบางๆเลยก็ดีครับผม
เออซอยให้บางๆ
เยอะๆเยอะๆเลย
ก่อนอาจารย์บรรลุธรรมอาจารย์ผ่านมาเยอะกว่าเรา
เออใช่เชื่อเชื่อ
เยอะกว่าเราแน่นอน
แต่เขาเป็นคนใจเย็นมากเลยนะเนี่ยถ้าเจอลูกน้องอย่างเงี้ยวีนไหม
วีนครับ
วีนเหรอ
วีนเหมือนกันนะจริงครับจริงนะเรื่องจริง
จริงเหรอ โมโหสุดโมโหสุดแล้วยังไง
ก็ก็ต้องเดินเข้าไปคุย เดินเข้าไปคุยถ้ายังมึนๆอยู่ ก็เข้าไปพูด
อ่ะ เนี่ยสมมุติสมมุติอ่ะผมเป็นคนหั่นเนี่ยอ่ะผมเป็นคนหั่นเนี่ยเดินมาเนี่ยเวลาโมโหแล้วอ่ะ
นะ อ่า คุณเอเอาไปหั่นให้ดูดีหน่อยครับ เอาไปหั่นให้ดูดีหน่อยนะ
อันนี้คือโมโหแล้วเหรอฮะ
อันนี้อันนี้เอานี้เบาๆก่อน
อ๋อ
นะแล้วถ้าคุณเอเอามาอีกใหญ่กว่านี้หน่อย
เบาๆอ่า
เข้าใจคำว่าเบาๆไหมคุณเอมันต้องทำยังไงคุณเอในทัศนคติคุณเอทำยังไงให้มันเบา
เออ ไม่ให้มันบางลงอีกเหรอครับอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับอ่า
ก็คืออ๋อครับงั้นผมไปแก้ใหม่นะครับ
อ่า ครับแก้ใหม่เลยครับ
ออกมาแล้วเอายังไม่ถูกใจ
อันนี้มึงว่าแน่ใจว่ามึงกินได้แน่ใจว่ามึงกินได้นะ <laughs> นะอันดับแรกก็เทน้ำมันไปเลยฮะ
ก็น้ำมันพืช
นะก็ต้องรอน้ำมันนะครับผมน้ำมันน้ำมันลงไปก่อนครับเติมไปแล้วครับ
ครับ สามเกลอลงไปแล้วครับคุณ
ใส่ให้หมดนะครับ ขิงครึ่งหนึ่งเนี่ยต้องทำให้ขิง
ลงเลยเหรอ
ลงก่อนครับครึ่งหนึ่ง
ลงเลย
นะ ครึ่งหนึ่งเพื่อให้ขิงมันหอมฮะ
เออ
ผัดให้แบบแห้งๆเลยนะให้ดูกรอบๆนะฮะ
เออ
ตั้งแต่ อี พี ก่อนแล้วนะครับเราบอกว่าไม่เคยเห็นอาจารย์โอเล่เข้าครัวทำกับข้าวที่ไหนเลยนะครับ
ครับ
อร่อยลั่นทุ่งของเราโชคดีมากๆครับได้เห็นอาจารย์โอเล่อีกมุมมองหนึ่ง
พอเหลืองเสร็จปุ๊บใช้โปรตีนเกษตรนะครับใส่ลงไปแต่จริงๆถ้าเป็นเนื้อสัตว์อ่ะมันจะน้ำมันมันจะออกในตัว
แค่ ครับแต่อันนี้เราไม่มีเนื้อสัตว์เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้น้ำมันช่วย
นะฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
เอานะแค่เจียวขิงให้ให้ให้เหลืองเนี่ยอันเนี้ยก็แทบจะไม่เหมือนใครแล้วไม่เหมือนแล้ว
ครับ
อร่อยแน่นะ
อร่อยครับอร่อยแน่นอน อร่อยลั่นทุ่งครับ
<laughs> เออแต่เจ๋งอะไอพริกแกงเขาเนี่ยเอาพูดจริงๆนะมิตรไอตัวนั้นน่ะก็คือผัดกะเพราได้เลย นั่นน่ะมีพริกไทยอะพริกไทยพริกแห้ง
ใช่ใช่
ผัดกะเพราไม่รู้นะครับบ้านไหนกินยังไงนะบางคนอาจจะมีแค่กระเทียมแล้วก็พริก
ใช่ครับ
โขลกกันแค่นั้นแล้วก็ไปผัดใช่ป่ะแต่ที่บ้านผมใส่พริกไทยด้วยเพิ่มความร้อนด้วย
ใช่ อาถูกต้อง ใช่
เออ
กินผัดขิงเนี่ยมัน มันจะออกร้อนพี่
ฮะ
นะฮะ มันจะออกร้อนแรง ขิงมันจะเริ่มกรอบพอขิงเริ่มกรอบเสร็จปุ๊บนะ
เออไม่เหมือนเลยอ่ะพี่
ใส่โปรตีนเกษตรลงไปนะครับแล้วพอหลังจากนั้นนะพี่เอเราก็นะเห็ดหูหนู
นี่ ครับ เห็ดหูหนู
เห็ดหูหนูลงไป
อันนี้สดเนาะไม่ได้ไปลวกไปอะไรแล้วเนาะสดเลย
สดครับสดครับใช่ครับ
เนี่ยเป็นที่มาของเห็ดสดหอมอะ
นะแล้วก็ผัดลงไป พอสุกแล้วนะครับผมแหวกน้ำมันนิดนึง แหวกตรงกลางนิดนึง
ครับ
นี่แหละคือพระเอกนะครับ
พระเอกจะลงแล้วครับคุณ
นะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปพร้อมกับ
คุณพริกแกงลงไปแล้วครับคุณ
พร้อมกับเต้าเจี้ยวเลยนะฮะ
เต้าเจี้ยวลงไปด้วยครับ
นะ เต้าเจี้ยวเลย อ่า
สูตรนี้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับเนี่ยในรายการเราเลยของอาจารย์โอเล่เลยนะครับ
ความทอดขิงก่อนอะหอมอะ
หอมไหม
หอม
อ่า มันจะนำพามา
ใช่วันนั้นอาจารย์ยิ่งศักดิ์มา
ครับ
เขามาสอนทำต้มข่าต้มข่าเอออาจารย์ยอดยอสออย่าไปพูดชื่อเลย
นะ
เขาเขาเอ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 าข่าตะไคร้อะลงไปไปผัดในหม้อก่อนไปคั่ว
ครับ
แล้วมันจะได้ความหอมเนาะ
นะฮะ
อันนี้คือต้มข่าแต่อันเนี้ยอาจารย์โอเล่นะครับมีการเอาขิงเนี่ยลงไปผัดกับสามเกลอให้มันได้กระเทียมกรอบๆหอมๆขิงก็หอม
ครับ
อันนี้ก็ใส่พริกลงไปแล้วตามลงไปนะครับ
นะ พอได้
เผ็ดร้อนแน่อะ
นะมันก็จะออกพริกๆรัวๆนวลๆ
อืม อืม
น้ำตาลปี๊บใส่ไป
ครับ
อันนี้ครับผม
น้ำพริกกะปิ
นะน้ำพริกกะปิ นี่ นี่ นะ
อืม
ผมว่าอีกหน่อยนะ อ่า นั่นแหละ แล้วก็น้ำเปล่าสักหน่อยหนึ่งครับนะ
น้ำเปล่า
นะ แป๊บหนึ่งที
ใช่
ก็ อ่า ได้ครับ นิดหนึ่งคลุกคลิกครับ
โอ้ยน้ำลายแตกต่อมน้ำลายทำงาน
นะ
และอะไรต่อ
ครับ ต่อไปก็ขิงครับ อันนี้ของมันจะหอมยิ่งขึ้นนะครับ
ขิง อ่านะครับ
ใส่ไปเลยครับ
ผัดขิงนะคุณอย่าเสียดายขิงนะพอคำว่าผัดขิงก็เนาะ
ผัดขิงครับ
บางร้านนะที่ผมไปกิน
<laughs> เป็นยังไงบ้าง
มันมีอยู่หน่อยแล้วนอกนั้นคือมันมีแต่เห็ดหูหนูกูหาขิงไม่เจอเลยไหนว่าผัดขิงอ่ะคือใส่ให้หน่อย
นะ นะครับ อ่า แล้วก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่ครับ
นี่
นะ เราก็รอให้ อ่า อะไรมัน
ฟอง
มันสุก ให้มันดูเรียบร้อย สุกแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ต้นหอม
ครับ
นะฮะอีกทีหนึ่งเอ่อโปรตีนเกษตรครับ
ฮะ โปรตีนเกษตรอ่ะ อาจารย์เอาไปทำอะไรก่อนก่อนที่จะมา
อ่า ต้องแช่น้ำก่อน พอแช่น้ำบิดให้สะเด็ดใช่ครับผม
แช่น้ำไว้ก่อนให้มันนิ่ม
แล้วก็เอาไปทอดครับผมทอดแล้วก็มาหั่น
ทอดด้วย นั่นแสดงว่าทุกเมนูเกี่ยวกับของโปรตีนเกษตรเนี่ยอาจารย์จะทอดไว้ด้วย
ครับ ใช่ครับผม
มันก็จะได้ความหอมนะ
ครับ
อ่าถ้างั้นสุกแล้ว
นะ ลองชิมดูครับ
หอม แต่
เฮ้ยอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
ความเป็นผัดขิงเดี๋ยวคุณจะเห็นน้ำพริกกะปินะครับผมยังแอบนึกอยู่ในใจว่ากลิ่นน้ำพริกกะปิจะจะจะกบขิงไหมไม่กบมันมีความหอมของผัดขิงเข้ากัน
เข้ากันเลยเข้ากับขิงกะปิจะเข้ากับขิง
อาจารย์
อืม
เราเราลบแกงเขียวหวานมันก่อนออกไปได้ไหมและเอาอีเนี่ยไปแปะ <laughs> ไม่นะล้อเล่นล้อเล่นนะ
เอา นะ
เฮ้ยอันนี้อร่อยจริง
นะครับ
อร่อยนะ
อร่อยอร่อย
เสร็จแล้วครับกับเมนูผัดขิงโปรตีนเกษตรอาจารย์โอเล่
ครับ
โหยวันนี้ดีใจมากเลยอาจารย์
นะ
ครับ
ที่
<coughs>
ให้เกียรติอยู่กับเราอีกหนึ่ง อี พี นะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ
ครับผม ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เช่นกันเช่นกันนะครับและขอโทษแทนน้องๆทีมงานด้วยคุณแม่คุณพ่อด้วยนะครับ
<laughs> ครับผม
เอฟซี ด้วย
ครับ
เอฟซีของอาจารย์ด้วยนะถ้ามี
ต้องขอโทษด้วยใช่
ครับ
วาจาใดเราไม่ได้เจตนานะครับ
ครับแต่บอกนะครับว่าสอง
ครับ
อี พี นี้ที่อยู่กับอาจารย์มาอาจารย์ให้เกียรติกับทีมงานมากนะครับและโดยเฉพาะเมนูอาหารของบ้านที่ทานมาตั้งแต่รุ่นคุณย่าคุณยาย
ใช่ครับ
แล้วก็มาถ่ายทอดผ่านรายการของเราถือว่ามันทรงคุณค่าเพราะบางบ้านเนี่ยบอกจริงอาจารย์มีสูตรอร่อยแต่หวงแล้วเก็บ
ครับ อืมครับ
แล้วเก็บเอาไว้พอเก็บเอาไว้ปั๊บเนี่ยครับพอไม่มีคนสืบทอดแล้วเนี่ยก็หาย
ครับ ครับ
อันเนี้ยลองไปทำทานดูได้เลยผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้ผมว้าวมากกับเมนูผัดขิงซึ่งไม่เคยเจอแล้วก็ไม่เคยกินเมนูแบบนี้มาก่อนและอร่อยจริงครับไม่เสียรสชาติของความเป็นผัดขิง
ครับ ครับ อืม
นะฮะขอบคุณจริงๆชื่นใจมากๆได้สูตรมาเขามีอีกนะ
ครับผมครับขอบคุณครับ ฮะ
เขามีแกงระแวงเดี๋ยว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 ฮะเนี่ยหมายถึงฮะ
<laughs> ฮะ ฮะ
จะมาอีกเหรอ เขามีสูตรซึ่งเป็นสูตรของทางบ้านทานเอาไว้นะครับอาจารย์
ครับ ครับ
มีอะไรจะฝากอีกไหมในวันนี้
ก็นะครับฝากเหมือนเดิมครับผมใน ในช่วงช่วงนี้ที่เป็นโอกาสเดียวที่ผมจะได้เจอกับทุกท่านในการส่องดวงชะตาพี่เอ
ครับ
นะครับคุณมิกปีหนึ่งส่องดวงชะตาเข้าใกล้ เอฟ ซี กันครั้งหนึ่งนะครับฝากด้วย วอลเปเปอร์ พระพิฆเนศมหาเศรษฐีดักดูเซฟราวันคณปติที่นำมาจากนะครับในเมืองปูเน่ประเทศอินเดีย นะครับปางเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกแล้วก็วอลเปเปอร์นี้ส่งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับพี่เอ
ครับ
นะส่งมาตามไลน์แอดนี้เลยนะครับ
ฮะ
จะคำนวณให้เคส by เคสคนต่อคนแล้วก็จัดส่งไปให้ทุกท่าน
นะครับ
นะครับ
หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคุณพ่อคุณแม่ครับแล้วก็อาจารย์บอกแล้วว่ามีสิ่งดีๆที่มามอบให้กับทุกๆท่านนะครับโดยเฉพาะ
ใช่ครับ
เอฟ ซี ของอาจารย์ก็ฝากไว้ด้วย
ครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงนะอาจารย์นะรักที่สุดในโลก
ขอบคุณครับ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 
ขอบพระคุณมากครับให้เกียรติกับทางรายการครับอร่อยลั่นทุ่งของเราวันนี้นะฮะคุณพ่อคุณแม่ครับฝากไว้ด้วยเดี๋ยวครั้งหน้าจะมีเมนูอะไรมานำเสนอกันแล้วจะเป็นใครนะครับฝากติดตามด้วยไปแล้วนะครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะโอัเคครับ
บ ผมเป็นคนหั่นเนี่ยเดินมาเนี่ยเวลาโมโหแล้วอ่ะ
อันนี้มึงว่าแน่ใจว่ามึงกินได้นะ
เขาอะดุคนคนจะโกรธหรือเปล่า เสียงเขานุ่มมากเลยนะอาจารย์อ่ะ
ผมอะสัมผัสได้นะ นุ่มๆอย่างเงี้ย เวลาแบบดุขึ้นมาใจหายนะ เหมือนพี่เลย
อ้าวมึงดึงกูก็ไปเกี่ยวกับเขาทำไมอ่ะ
เอ๊ะเราจะมีช้อนไปทำไมครับ
ก็นั่นน่ะสิ
อ๋อใช่ครับ
อันนี้ของทีมอาจารย์นะเตรียมไว้เตรียมเป็นอย่างดีเลยคุณบอกเอไม่ต้องเอมาเลยทีมมาเลยอย่างนี้
โอเคครับ นะ นะ